ถ้าคุณเป็นคนช่างฝัน เหตุการณ์ร้ายดี ผมแจ็คกี้ เจ เค พี วันนี้เรามีคำตอบมาให้ครับ กับรายการฝันไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ช่วงต้นปีนี้อากาศก็ยังคงหนาวอยู่นะครับ ในสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราพูดถึงเรื่องของการซื้อรถยังไงให้ปังนะครับ พูดในเรื่องสีอย่างเดียวนะครับ และในสัปดาห์นี้ครับ ผมจะมาพูดว่าการเลือกทะเบียนรถยังไง ให้เหมาะสมให้มีเสน่ห์ให้มีผู้คนสนใจหรือมีการงานหน้าที่ที่เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมเอาละครับก่อนจะไปเข้าเรื่องของการเลือกทะเบียนรถนะครับ ก็มีไม่กี่อย่างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างที่ควรรู้นะครับ และเรื่องของตัวเลขคนเกิดวันอาทิตย์ถึงวันเสาร์นะครับผมแต่ก่อนจะไปเข้าสาระของการเลือกทะเบียนรถนะครับ เราจะไม่ลืมครับ ความฝันครับเป็นยังไงกันบ้างครับ รอบก่อนครับน้องจุ๋มนะครับได้เข้ามาพูดกันในรายการเป็นแขกพิเศษมากไงก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งสามารถเล่าเรื่องราวความฝันได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกครับ ไม่มีทางเลยครับในฝันที่เราจะฝันเห็นสิ่งของสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ เวลาเราฝันเนี่ยเราก็จะฝันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ฝันเห็นนู่นเห็นนี่ปะติดปะต่อเหตุการณ์ได้แต่ตื่นขึ้นมาจำได้หรือจำไม่ได้นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกของเรานะก่อนที่เราจะนอนและตอนที่เราหลับไหลนะครับผมเอาละครับเข้าสู่ช่วงความฝันก่อนเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ วันนี้ก็มีสี่ความฝันมาฝากกันเช่นเคยครับคุณผู้ฟังนะครับ ก็จะมีเรื่องของไก่แจ้คางคก ฝันเห็นการฆ่านะครับ แล้วก็เจ้าหญิงอ่าถ้าใครเคยฝันเหตุการณ์ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ ในฝันเดียวก็ลองมาพูดคุยกันได้นะครับ เอาละครับสำหรับฝันแรกครับ ฝันเห็นไก่แจ้ครับ พูดถึงดวงชะตาครับ บุญเก่าเนี่ยค้ำจุนอยู่นะครับทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรครับทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรในที่นี้ก็มีหลายรูปแบบมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าท่านจะถนัดทางไหนนะครับ ทางพุทธทางพราหมณ์ฮินดูนะครับ หรือว่าท่านนับถือศาสนาใด ผมเชื่อว่าความเชื่อโลกแห่งความตายนะครับ และโลกหลังความตายเนี่ยมีทุกๆศาสนานะครับ ก็เช่นสวรรค์นรกนะครับ และก็ผู้คนที่ติดตามมาในอดีตชาตินะครับ ทั้งดีและร้ายนะครับผม ถ้าเกิดคุณฝันเห็นไก่แจ้เนี่ยให้แนะนำนะครับ ให้ทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติตัวถือศีลนะครับ หรือว่าบวช บวชพักฤดูร้อนนะครับ หรือว่าบวชเป็นเรื่องของไปทำ ทำบุญด้วยการ ถือศีลสมาธิเข้าวัดนะครับ เจ็ดวัน สิบสี่ วันอะไรก็ว่าไปครับ ถ้าเกิดคุณว่างนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีเรื่องที่แย่ๆเข้ามาหน่อย แต่ไม่ถึงกับหนักมากครับ เพราะว่ามีบุญเก่าคอยค้ำจุนตัวท่านอยู่นะครับ ฝันต่อไปเลยครับ ฝันเห็นคางคกครับ พูดถึงเรื่องสุขภาพครับ โรคเก่าเนี่ยกำลังจะจากไปนะครับ แต่โรคใหม่กำลังจะเข้ามานะครับ อันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็ถ้าเกิดไม่ฝันเห็นคางคกก็คงจะกลัวเหมือนกันครับ โรคใหม่ที่เข้ามานะครับ ก่อนหน้านี้ก็เป็น พี เอ็ม สองจุดห้า นะฮะ เป็นฝุ่นมลพิษในเมืองนะครับ และโรคใหม่ที่เข้ามาก็เป็นโควิด สิบเก้า นั่นเองครับ ยังไงก็ไม่จำเป็นต้องฝันเห็นคางคกนะครับ เราต้องมีความรับผิดชอบร่วมกันนะครับ การใส่แมสออกไปในที่สาธารณะนะครับ ไม่ถอดแมสเอาไว้ใต้คางนะครับ หรือว่าการหยิบจับการไอจาม เราก็ควรจะจามในแมสเราหรือว่าเสื้อผ้าเรานะครับ มีการล้างมือตลอดนะครับ ล้างมือพกแอลกอฮอล์ไว้ชำระล้างมือเวลาจับประตูหยิบนู่นหยิบนี่ และที่สมควรระวังมากที่สุดนะครับ แนะนำนะครับ อย่าพยายามใช้มือนะครับ จับอาหารเข้าปากนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราเป็นพฤติกรรมเคยชินครับ และเราลืมนะครับ จับประตูในที่สาธารณะ หรือว่าสิ่งของอะไรก็ตามแต่เราไม่รู้ว่ามันมีเชื้อโรคอะไรอยู่บ้างนะครับ แล้วเราไปหยิบอาหารเข้าปาก จะเป็นพาหะนำโรคให้คนที่บ้านและตัวท่านนะครับผม โอเคครับ สำหรับคนที่ฝันเห็นคางคกนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของโรคส่วนตัวก็ได้ครับ โรคเบาหวาน โรคหัวใจ โรคหอบหืด หรือโรคภูมิแพ้ แพ้ฝุ่นอะไรก็ตามแต่นะครับ โรคเก่าเนี่ยจะดีขึ้น แล้วก็โรคใหม่เนี่ยจะเข้ามาก็ต้องดูแลสุขภาพตัวท่านให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับท่านที่ป่วยอยู่แล้วเนี่ยจะมีภูมิต้านทานน้อยนะครับ ในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ลอง ลองดูแลสุขภาพนะครับ หาอะไรมา เพิ่มวิตามินซี เพิ่มแร่ธาตุในตัวเรา เพิ่มโปรตีนนะครับ ทำให้สุขภาพเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ในเรื่องของเวรกรรมเนี่ยมันก็พูดยากนะครับ เพราะว่าเรามองไม่เห็น การที่บอกว่าโรคเก่ากำลังไป โรคใหม่กำลังมาเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของเวรกรรมได้เช่นกัน การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ย ผมเคยนะครับ การแมลงปอตอนเด็กเนี่ย เราไม่รู้นะครับ เราก็เล่นตามภาษาเด็กนะครับ มันก็มาเกาะมือเราแล้วเราก็ล็อกมันไว้ครับ แล้วผมก็ดึงหางแมลงปอออกด้วยความไม่รู้นะครับ แต่พอนึกกลับไปได้ก็สงสารมันมากๆนะครับ และภายในไม่กี่วันนั้นนะครับ ผมอาหารเป็นพิษครับ แล้วรู้สึกรู้สึกท้องร่วงและนึกนึกถึงสัตว์ที่เราได้ทำร้ายเขาไปนะครับ เราก็ผมพยายามที่จะขออโหสิกรรมนะครับ การเข้าห้องพระนะครับ สวดมนต์ขออโหสิกรรมให้แก่สัตว์ทั้งหลายที่เราได้ทำร้ายเขาไปนะครับ ทำให้เขาไม่จองเวรจองกรรมกับเราและให้เขาไปผุดไปเกิดในภพภูมิที่ดีนะครับ แต่ในนี้นะครับแนะนำให้ปล่อยเต่าครับ ทำบุญเก้าวัดนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็เว้นไว้ก่อนก็ดีครับ เพราะว่าท่านกำลังเผชิญอยู่กับโควิด สิบเก้า นั่นเองครับ ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันให้เป็นอย่างดีนะครับ ฝันที่สามครับ ฝันต่อไปครับ ฝันเห็นการฆ่าครับ พูดถึงดวงชะตาครับ ดวงชะตาในที่นี้ เทวดาประจำตัวตัวท่านนะครับมาเตือนเรื่องของสุขภาพครับสุขภาพในที่นี้ รวมทุกอย่างครับสุขภาพกายสุขภาพใจสุขภาพจิตหรือว่าสุขภาพทางเครื่องในอวัยวะภายในของตัวท่านนะครับ ดูแลให้ดีครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของความฝันนะครับถ้าฝันเห็นการฆ่าเนี่ยระวังจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญระหว่างคนรอบตัวจะป่วยและพาตัวท่านเสียการเสียงานไปด้วยนะครับ ฝันสุดท้ายในวันนี้ครับก่อนที่จะไปเข้าการเลือกทะเบียนรถยนต์นะครับเจ้าหญิงครับฝันเห็นเจ้าหญิงครับพูดถึงกรรมดีครับจะได้ของมีค่าจากผู้ใหญ่ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการการงานหรือว่าการเงินหรือว่าผู้ใหญ่ในครอบครัวหรือคนที่ท่านเคารพนับถือนะครับท่านจะได้ของมีค่าจากเขาจากท่านนะครับ ท่านจงรักษาสิ่งสิ่งนี้ไว้ให้ดีครับมันเป็นคุณค่าแทนจิตใจนะครับก็ถ้าเกิดว่าในอนาคตนะครับเราต้องได้พบปะกันอีกและไม่ว่าสถานะจะเป็นยังไงเราได้เก็บสิ่งนี้ไว้และเขาได้เห็นสิ่งที่เขาให้เราไว้เนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเราเป็นคนที่รักษาของและรักษาคำพูดนะครับเอาละครับจบกันสี่ฝันใครฝันเห็นอะไรบ้างก็มาพูดกันใต้คลิปหรือว่าในแฟนเพจ Facebook ฝันไปได้เลยนะครับ มากันที่การเลือกทะเบียนรถยังไงให้ปังนะครับเอาละครับอันดับที่หนึ่งนะครับ อย่าให้เลขลงท้ายด้วยบาปเคราะห์ครับเลขบาปเคราะห์คืออะไรครับเลขศูนย์เลขสามเลขเจ็ดเลขแปดยกเว้นเป็นเลขเดชและสีนะครับก็มากับเจ้าของรถนะครับแปดทางจีนนี่ถือว่าเป็นโชคลาภนะครับ เลขแปดเนี่ยหลายหลายๆสำนักหรือว่าหลายๆประเทศหลายๆความเชื่อนะครับก็มีตัวเลขที่แตกต่างกันออกไปแต่ผมว่าตัวเลขเนี่ยไม่หนีกันเท่าไหร่นะครับ โอเคครับแปดในศาสตร์จีนเนี่ยเขาถือว่าเป็นเรื่องของอุปถัมภ์ครับเรื่องของผู้ใหญ่เรื่องของการทำธุรกิจนะครับถือว่าเป็นเรื่องของโชคลาภครับอย่างที่สองนะครับตัวแรกควรเป็นเลขเสริมมงคลครับ เช่นมูลละครับมูลละนำหน้านะครับใช้หาเงินนะครับส่วนเดชเนี่ยนำหน้าเนี่ยเสริมอำนาจครับก็อย่างบอกครับมูลละก็คือเรื่องของความร่ำรวยนะครับและเดชนำหน้าก็คือความอำนาจครับการดูแลลูกน้องหรือว่าการควบคุมบริษัทการดูแลผู้คนหลายๆคนนะครับ เอาละครับอย่างที่สามครับรวมกันมากกว่าให้ได้ห้าขึ้นไปครับถ้าได้เลขเก้ายิ่งดีเลยนะครับ สองหน้าสองหลังรวมกันได้เก้าถือว่าดีครับ อ่าอันนี้ท่านผู้ท่านท่านผู้ฟังคงน่าจะทราบดีนะครับสำหรับท่านที่ใช้รถยนต์โดยสารนะครับซึ่งเป็นรถยนต์ประจำตัวรถยนต์บ้านนะครับอาจจะเลือกเลขทะเบียนให้เข้ากับตัวท่านเองนะครับโอเควันนี้ผมก็จะมีเรื่องมาพูดนะครับหรือว่าการสองตัวหน้าสองตัวหลังเนี่ยรวมกันแล้วไม่ได้เลขสิบสามนะครับก็อันนี้ก็เป็นความเชื่อที่หลายๆ หลายๆศาสนานะครับหรือหลายๆความเชื่อเนี่ยเขาเชื่อว่าเลขสิบสามเนี่ยเป็นเลขที่ไม่ดีนะครับผมเอาละครับอันดับสุดท้ายครับเลขทะเบียนไม่ควรมีตัวเลขกาลกินีกับวันเกิดนะครับควรให้เป็น เดทสีมูละเป็นต้นนะครับเอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปเริ่มกันที่คนเกิดวันอาทิตย์ก่อนเลยครับ คนเกิดวันอาทิตย์มีเลขทะเบียนอะไรแล้วจะเสริมในดวงด้านไหนเสริมชะตาของท่านด้านไหนเสริมความร่ำรวยของท่านด้านไหนหรือว่าอำนาจของท่านนะครับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับมีเลขหนึ่งครับถือว่ามิตรภาพครับ มีเลขสองครับเรื่องของการเดินทางปลอดภัยครับเมื่อท่านจะเดินทางไปไหนมาไหนแล้วเนี่ยถ้ามีเลขสองไว้ที่รถเนี่ยก็จะเสริมเรื่องของความปลอดภัยให้แก่ตัวท่านสำหรับท่านที่เดินทางต่างจังหวัดบ่อยนะครับหรือว่าทำงานและต้องใช้รถส่วนตัวรถบริษัทบ่อยๆนะครับก็ลองมีเลขสองไว้ก็จะดีครับเอาละครับ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ครับเลือกเลขสามครับจะเกี่ยวกับอำนาจครับเลขสี่จะเกี่ยวกับโชคลาภครับ เลขเจ็ดเนี่ยจะเกี่ยวกับความร่ำรวยครับเลขห้าเรื่องของการงานนะครับและเลขแปดอุปถัมภ์ครับส่วนเลขที่ร้ายนะครับคือเลขหกครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดบวกลบคูณหารกันแล้วไม่ออกมาเป็นเลขสิบสามเนี่ยก็ น่าจะได้นะครับเลขร้ายเนี่ยเพราะว่าอย่างที่ผมพูดไปครับเลขตัวของราหูเนี่ยจะเป็นเรื่องของรถที่ใช้ทำมาหากินรถโดยสารนะครับหรือว่ารถที่ใช้ประกอบอาชีพนั่นเองครับเอาละครับท่านผู้ฟังสำหรับวันนี้เนี่ยถ้ามีเรื่องดีๆเรื่องที่สนใจยังไงก็ลองคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปดูนะครับและมีเรื่องอะไรจะแนะนำติชมกันใน อี พี นี้หรือว่าอยากฟังเรื่องราวอะไรความฝันอะไรนะครับหรือว่าอยากจะแชร์ก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะครับและเดี๋ยวเราโทรมาคุยกันนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับและในสัปดาห์หน้านะครับจะเป็นเรื่องของการเลือกทะเบียนรถให้ปังสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับและผมก็จะมีความฝันมาฝากอีกสี่ความฝันเช่นเคยครับแล้วพบกันในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับในสัปดาห์นี้หวังว่าท่านผู้ฟังจะชอบนะครับและติดตามรายการฝันไปสำหรับเลขมงคลผมได้แปะลิงก์ไว้ด้านล่าง Facebook เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบก็เข้าไปดูเข้าไปอ่านกันและอย่าลืมนะครับก่อนเสี่ยงโชคทุกครั้งควรทำบุญก่อนทุกครั้งครับ มาร่วมค้นหาความฝันกับรายการฝันไป อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ และเพื่อไม่ให้พลาดความฝันต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้อยู่กับผมแจ็คกี้ เจ เค พี กับรายการฝันไป สวัสดีครับ